นี้ผมนัดเดเด็กซุงมาที่เซฟวันนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบความใจใหญ่ของน้องดูครับ ไม่เตรียมนะสวัสดีครับสวัสดีครับ มานานยัง
มานานแล้วครับ
ผมยืม โอ้น้องเมื่อคืนมานานแล้วเหรอ
มานานแล้วครับ
วันนี้พี่มาถ่ายอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
ลองดู อันนี้เป๋าตังเราป่ะ
ใช่ครับ
ค้นได้ไหม
ได้ครับ
เปิดได้แล้วอ่ะอันนี้ตังอะไรเนี่ย อันนี้คือแบงค์เลยมีเหรียญ
ฮ่องกงครับ
อันนี้คือตังอะไรเนี่ย
อันนี้คือตังออมจากที่โรงเรียนครับ
จะได้ตังวันหนึ่งไปโรงเรียนเท่าไหร่
60 บาทครับ
นี่คือตังที่ออมไว้ถูกป่ะ
ครับ
ถ้าพี่บอกว่าเอา140อะไปซื้ออาหารให้ทุกคนกินข้าวในตลาดได้ไหม
ได้ครับ
อยากปะเนี่ย
อยากครับ
ได้นะ
ได้ครับ
แล้วเดย์ไม่ใช้เงินเนี่ย
ไม่ใช้ครับ
ไป
5 บาท เหรียญ 5 บาท
นี่เป็นไงเกิน140แล้วเอาเหรียญซื้อด้วย
เอา10 บาท อันนี้2 ไม้
ได้มาอย่างแล้ว
แล้วได้ไส้อั่วมาแล้วครับ ใช้เงิน10 บาทนะครับพี่ส่งถือให้หน่อยครับ
อะไรนะ ครับครับได้ได้ครับพี่แบงค์รู้จักนะ
รู้จักครับ อันนี้อันนึงกี่บาทครับ
เอา
อ๋อ10 บาท
ออินหมดกระเป๋าไม่มีเอาแบงค์ไม่มีเอาแบงค์
โอ้ย หยิบแล้วตรงอีก ไก่อะไรนะครับ ไก่ย่างแดงมาแล้วนะครับสอบถือให้หน่อยครับ
ครับครับได้ครับนี่ไงตำป่า60เอาปะ
ไม่เอาครับมันได้น้อย
แซลมอนไหมแซลมอนกล่องละ100
ไม่เอาครับมันได้น้อย
ปกติเดย์เดินตลาดไหม
เดินครับชอบครับ
ชอบไหม ตลาดกับห้างเดย์ชอบเดินอะไรมากกว่ากัน
ทั้งสองเลยครับ
ไหนเปล่า
ให้20
ยิ้มเลยให้สาวเลย
100แล้ว
เหลือ100แล้ว
ขอบคุณครับพี่ลุงครับฝากถือหน่อยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
กี่บาทครับ ครับ
29 บาท
ไม่ต้องทอนนะครับ พี่ลุงครับฝากถือหน่อยครับพี่ลุงอันนี้คืออะไร
นี่ ชาสตรอเบอรี่อันนี้เดย์กินเองหรือเดย์จะไปให้คนอื่น
กินเองครับหิว
พอแพงพี่เขาปะเนี่ย อ๋อขอบคุณครับ
ครับเดย์เปลี่ยนใจครับเดย์จะให้คนอื่นละครับ ตอนนี้อันหนึ่ง
หิวไหม
เดี๋ยวกลับไปกินที่ห้องทีเดียว
อ๋อโอเค
พี่ครับพี่รู้เปล่าว่าผมเอาไปทำอะไรครับ ผมจะเอาไปช่วยคนครับ
ขอบคุณครับ
หมดแล้วเดี๋ยวจะเอาพัดลมมาให้พี่ยามครับคิดว่าเขาเหนื่อยมากครับพี่ร้อนไหมครับ
เอา
ผมเอาพัดลมมาให้ครับ เปิดตรงนี้นะครับกดเปิดตรงนี้ให้อันหนึ่งครับ
ขอให้รวยขอให้รวย
น้องให้พี่น้องให้ผมไม่เกี่ยวนี่ตังเก็บน้องเขา
ครับ
เดี๋ยวพี่คืนเดย์ก่อน155 บาทเมื่อกี้เดย์เอาไปให้คนอื่น
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เอา งั้นพี่ฝากเอาไปทำคอนเทนต์ช่วยคนต่อ
ใครครับ
บ้านที่ไหนนะ
บ้านอยู่ที่บางแคครับ